ดูดวงชาวราศีมีน ชาวราศีมีนมีคนแอบชอบ คนคนนั้นจะนำพาโชคใหญ่มาสู่ตัวคุณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะเข้ามาสู่ตัวคุณ ท่านเชื่อหรือไม่ ในโชคชะตาเป็นการเสี่ยงทายดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น มีเกณฑ์ในชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคชะตาตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาท่านรู้สึกอึดอัดกับปัญหาต่างๆ มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา รู้สึกอึดอัด รู้สึกย่ำแย่ ท่านจะได้มองการไกลเห็นอนาคต เพราะว่าสิ่งต่างๆนั้นเปิดชะตาให้แก่ท่าน ครับ คนคนนั้นแอบหลงชอบ แอบหลงไหลในมนต์เสน่ห์ของตัวคุณ เพราะอะไร เพราะชาวราศีมีนมีของดีตามติด คอยช่วยเหลือ คอยปกปักคุ้มครองรักษา คอยเปิดดวงชะตา ครับ จะเรียกว่านะครับ นะครับ มีบุญเก่าในอดีตชาติก็ได้นะครับผม เรื่องความรักได้เจรจาได้ต่อรองได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ภูเขาอยู่ข้างหน้าก็ยามพยายามเดินไปต่อให้ได้ มีดดาบปักตรงกลางหลังแปลว่าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน และเจอเรื่องรักสามเศร้าเกิดขึ้น ท่านจะรู้สึกสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนในโชคชะตา จะทำยังไงดีนะ เพราะว่าโชคชะตาของท่านมีข่าวดีมาไม่หยุด ก็แปลว่ามีผู้คนมากหน้าหลายตาหลงไหลหลงรักแอบชอบคุณเยอะแยะมากมาย และใจตรงกับท่านด้วยนะสิ ทีนี้เราจะบังคับจิตใจเอาให้อยู่มันทำได้ยากนะครับ เพราะว่าท่านอาจจะมีคู่ครองแล้วได้ลื่นเริงสังสรรค์มาแล้ว ได้มีความสุขได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนที่ท่านรักแล้ว แต่ใครบางคนเข้ามามีคนแอบชอบ มันจะทำให้ท่านคิดหนัก เพราะว่าตกตำแหน่งถึงขั้นจะยอมพีกายถวายชีวิตมอบให้แก่ตัวท่านนะมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ครับผมการมองการไกลถึงอนาคตวงล้อแห่งวัฏจักร การจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาบ่งบอกได้เลยว่าจะมีคนเข้ามายื้อแย่ง ท่านก็รู้สึกเสียดายที่จะมีใครคนนั้นที่บอกรักคุณแอบชอบคุณนะครับผมเข้ามามีตัวเลือกนะครับผมเพราะฉะนั้นการตัดสินใจขอทำนายว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับผมระวังคู่รักเก่าหรือคนรักเก่าจะน้อยเนื้อต่ำใจซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้า เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญบารมีวาสนาอัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานงานการงานการเงินตกตำแหน่ง The World ครับผมก็แปลว่าแสงสว่างบังเกิดขึ้นกับตัวท่านถ้าท่านที่ยังโสดจัดเต็มไปเลยครับไม่ต้องรอแล้ว ท่านที่ยังโสดจัดเต็มขอแต่งงานไปเลยนะครับผมนะครับขอเป็นแฟนไปเลย นะครับจัดเต็มชิงไหวชิงพริบแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาได้เตรียมตัวมีเฮได้มีแฟนได้มีคู่ได้แต่งงาน นะครับผมคนคนนั้นนะครับเข้ามาจัดเต็มแน่ แต่ว่าถ้าท่านมีคู่แล้วท่านจะรู้สึกเสียดาย รู้สึกอึดอัดรู้สึกเศร้าเรื่องพวกนี้ไม่ใช่โลกนะครับผมโลกนี้มันโหดร้าย นะครับผมเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องปล่อยวางกับทุกสิ่งให้ได้ทุกอย่างให้ได้ ทุกอย่างมันคือกิเลสนะครับ ถึงเวลานะครับผมท่านก็ต้องปล่อยวางอยู่ดีนะครับผมไม่งั้นมันจะอาจจะเกิด ความเสียหายครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาเอากลับคืนมาไม่ได้นะครับ ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านสวัสดีครับ